แกรู้เปล่าว่าซูเปอร์ฮีโร่ตัวแรกของโลกเนี่ยคือใครกันแน่ เอ๊ะ รู้หรือเปล่า ถ้าไม่รู้เดี๋ยวคลิปนี้เรามาบอกกันดีกว่าเนาะซูเปอร์ฮีโร่ตัวแรกของโลกเนี่ยเกิดขึ้นครับหลังจากที่สงครามโลกาครั้งที่1ครับสิ้นสุดลงนะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในวันที่ 11 มิถุนายนปี 1934 ครับคนนั้นครับมีชื่อว่า Mondek the Magician ครับผมเป็นนักมายากลนะครับผมโดยที่ซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ครับผมเขาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยนะแล้วก็ช่วงยุคเศรษฐกิจตอนนั้นคือแบบโอ้โหเล่นแค้นมากครับผมเป็นช่วงแบบจบสงครามโลกอะเนาะแล้วแบบข้าวยากหมากแพงมากครับผมทำให้ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยที่ออกมาในยุคนั้นคือแบบว่าไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยนะครับผมแต่ว่านางจะแบบว่าใช้พลังเนี่ยในแบบว่าไม่ให้คนเห็นนะอยู่ในแบบว่าเป็นเงามืดในมุมมืดๆอย่างเช่นแบบพลังการสะกดจิตอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็ ทำให้เนี่ยความโดดเด่นของมันคือมันไม่จำเป็นจะต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงเพราะว่านางก็ไม่ได้มาโผล่หน้าแบบโฉงฉ่างกันเหมือนช่วงซูเปอร์ฮีโร่ในแบบยุคสมัยใหม่อะเนาะแล้วก็ครับหลังจากนั้น 4 ปีครับผมวันที่ 18 เมษายน 1938 ครับจึงเกิดซูเปอร์ฮีโร่ที่คนทั้งโลกรู้จักครับนั่นก็คือซูเปอร์แมนครับถือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวที่ 2 ที่หลายๆคนรู้จักครับผมซึ่งครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่กำลังจะเกิดครับไม่ใช่กำลังจะเกิดสิเกิดแล้วนะครับเป็นช่วงสงครามโลกาครั้งที่2นะครับผมเขาก็เลยใช้ตัวซูเปอร์แมนครับผมเป็นสัญลักษณ์นะครับในการเป็นตัวแทนในการต่อกรกับกองทัพนา A นา B นานั่นแหละครับผมพูดไม่ได้นะครับผมแต่ก็ที่ทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรครับผมอยากจะแนะนำเกมครับที่ใครเนี่ยที่เป็นสาวกสายซูเปอร์ฮีโร่โดยเฉพาะ Marvel ครับผมแกเกมนี้เหมาะมากแล้วก็พวกที่ชอบเกมแบบว่าแนวแบบการต่อสู้แบบเกมการ์ดครับนี่เลยครับกับ Marvel Snap นะครับผมเป็นเกมมือถือแนวใหม่แนวสับตอนนี้นะครับฉลองครบรอบ1ปีด้วยครับผมแกเขาอยู่มา1ปีแล้วนะเกมนี้ครับเล่นง่ายมากๆครับเข้าใจได้ง่ายๆนะครับกับกติกาพื้นฐานในเวลาเพียง5นาทีเท่านั้นเองครับผมนอกจากนี้ครับตัวการ์ดเกมเนี่ยเขามีพลังพิเศษมากมายฉากก็สวยเหลือเกินคือแบบเล่นกับเพื่อนนี่คือมันมากเลยเนี่ยใครสนใจนะจิ้มได้เลยฮะนี่ไปเล่นกันมาเล่นกันสนุกมาก